ผมแจกที่ดินให้อยู่ทำกินคนละหนึ่งงาน อยู่ไปได้ตราบลูกหลาน แค่ผ่านเกณฑ์ง่ายๆ ใครทำได้รับไปเลย เสียงจากสวนจันทร์วันละห้านาทีวันอังคารที่ ห้า สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมพูดอย่างนี้มาแปดปีแล้ว คือตั้งแต่วันที่ได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายจากทางราชการ ให้จัดตั้งมูลนิธิสื่อตะวันขึ้นมาคืนแผ่นดินให้ป่า แล้วให้ป่ากับคนอยู่ปนกันไป แต่คนส่วนใหญ่ยังไม่ศึกษาหาความรู้ ยังไม่ดูให้เห็นความเป็นมาเป็นไป ก็เอาจิตอกุศลของตน มโนโมเมคาดเดาเอาเองด้วยความหวาดระแวง แล้วก็ด่าผมทันที ว่าจะเอาอะไรมาโกหกหลอกลวงกันอีก จะไปไหนก็ไปไม่ต้อนรับ อย่างนี้เสียเป็นอันมาก กับอีกฝากฝั่งหนึ่งซึ่งก็สุดโต่งเหมือนกัน ก็คือคนที่โลภโมโทสัน อยากได้แต่ไม่อยากทำ ใจร้อนใจเร็ว คือถ้าจะแจกก็แจกมา จะไปมีเงื่อนไขหรือกฎเกณฑ์อะไรหนักหนา <laughs> แบบที่ไม่ได้ฟังหรือไม่ตั้งใจว่าจะต้องทำอะไร หรือบางคนแม้ยังพอที่จะมีใจถามไถ่ว่าเกณฑ์หรือเงื่อนไขนั้นมีอะไรบ้าง พอได้ฟังเงื่อนไขว่าก็แค่มาพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นคนรักป่ารักธรรมชาติจริงๆ ด้วยการร่วมกุศลกับมูลนิธิสื่อตะวันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์และหนึ่งบาท ทำได้ทุกวันก็เป็นคนสำคัญวันละบาท ทำได้ทันวันเดือนปีที่บุกเบิกอยู่นี้ก็เป็นคนสำคัญ สามพัน คนแรก แล้วก็สละเวลามาสบตาดวงตะวันด้วยกันอย่างน้อยสักปีละครั้ง แบบต่างคนต่างมาท่องเที่ยว ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วถือโอกาสได้เจอกัน สิบปีสิบครั้ง ก็ยังดี เท่านี้แหละ ถ้าใครทำได้ก็จะได้รับการพิจารณา พอฟังอย่างนี้ก็หันหลังให้ทันที โดยลืมคิดไปว่าไอ้เรื่องนั้นมันทำได้ง่ายๆ ร่วมกุศลคนละบาท ทำทุกวันก็ปีละสามร้อยหกสิบห้าบาทเท่านั้น น้อยกว่าค่าเหล้าบุหรี่ค่าหวยลอตเตอรี่เป็นไหนๆ มาเจอหน้ากันให้ได้สักปีละครั้ง ก็เหมือนกับที่ไปเที่ยวชมลำธารน้ำตก ป่าเขาลำเนาไพร หรือไปแคมปิ้ง ตามทะเลสาบอุทยานแห่งชาติ ไปพักผ่อนหย่อนใจตามชายหาดชายทะเล นั่นแหละ ซึ่งในแต่ละปีเราก็ควรจะมีโอกาสอย่างนั้น ให้กับตัวและครอบครัวอย่างน้อยสักปีละครั้งอยู่แล้วใช่ไหม ซึ่งใครๆก็ทำได้ก็แค่เอากิจกรรมอย่างนั้นมารวมกับสบตาดวงตะวัน เพื่อให้ผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์ดังกล่าวนี้ นี่ถ้ามีใครทำได้ตั้งแต่ปีที่ผมชวน มาถึงปีนี้ก็แปดครั้งแล้ว แปดปีแล้ว ยังเหลืออีกสองครั้งสองปี ก็จะได้รับสิทธิ์นั้น แต่พอหันหลังให้ก็เลยเสียโอกาสไป โดยลืมคิดไปว่าสำหรับฝ่ายผมผู้จะให้ ทำไมจะไม่ต้องคัดเอาคนที่รักป่ารักธรรมชาติจริงๆ ไม่ใช่ใครก็ได้ที่เข้ามาอยู่แล้ว มาทำให้เสียอุดมการณ์เสียปณิธานของมูลนิธิสื่อตะวันไปเสีย ก็ทำไมไม่คิดถึงหัวอกฝ่ายผมบ้าง <laughs> อย่างนี้แหละ ก็เลยทำให้จะสิบปีแล้ว ใกล้สิบปีแล้ว ก็ยังไม่มีใครทำได้สักคนครับ